ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ฝายน้ำล้นบุงกกตาลนะครับเดี๋ยวมาดู การหาปลากับในช่วง หน้าฝนช่วงนี้นะครับผมก็ นั่งจักรยานมานะครับโอ้โหเหนื่อยมาก นั่งจักรยานมาเราก็ งานนี้ก็ถือว่าสุดยอดจักรยานไฟฟ้านะ เหมือนเดิมครับจักรยานไฟฟ้าตัวคันเก่งเหมือนเดิม วันนี้ที่เรานั่ง เราจะไปดูด้านหน้าของเราตรงนู้นก็กำลังใส่ ใส่มองนะครับเขาเรียกว่ามองนะ ด้านหน้าของเราตรงด้านนู้นส่วน ด้านซ้ายมือก็ กำลังลากเบ็ดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู กิจกรรมการลากเบ็ดก่อนว่า จะเป็นการทดสอบกล้อง GoPro เก้า ไปด้วยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะปั่นจักรยานไปนะ ไม่ปั่นแล้วกัน โอ้สุดยอดเลย น้ำก็ถือว่าน้ำไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะวันนี้ น้ำถือว่าน้ำยังไม่เยอะนะครับ เป็นฝายน้ำล้นนะครับ สองฝั่งเลยนี่จะเป็นสะพาน เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปก่อนนะครับ บางทีวันนี้ผมอาจจะมีภาพมุมสูงอ้าวจักรยานโมไซค์มาครับ สวนทางกันแล้วเดี๋ยวต้องเราต้องรีบไปก่อน นะครับเราต้องรีบไปก่อน เพราะว่าด้านหน้าเรามีจักรยานไอโมไซค์มาคันหนึ่งเขาถอยให้เราแล้ว น่าจะเป็นสายสังเกตจากชุดแล้วน่าจะ ทำงานพยาบาลหรือเปล่า โอเคครับด้านซ้ายมือเราก็ กำลังลงปลาอยู่นะครับ เราไปกัน เพราะว่ามันไปได้ทางเดียวนะครับสำหรับเส้นทางนี้ โอเค เหมือนเป็นทางลัดเลยครับ อ๋อถึงแล้วโอ้นี่ก็นั่ง ซดเบียร์กันอยู่ใต้สะพานด้วยนะครับ สุดยอดเลย โอ้ยสวยนะครับ ก็ แม่น้ำเลยสะพานบึงกกตาล ก็ บรรยากาศ โอ้นี่ขึ้นแล้วนะครับเนี่ยกำลังลงดางจะขึ้นแล้ว น่าจะขึ้นแล้วนะ สองท่านก็ หาปลาสองท่านโน้นนี่ไงครับอุปกรณ์ นี่ไงเห็นลงดางครับลงดางอยู่ สุดยอดเลยอ้าวขึ้นแล้วบ่
นะครับ
ขึ้นแล้วบ่
อะไรครับ
ได้บ่
เพิ่งใส่ครับ
อ๋อยังบ่ได้เก็บใช่บ่ บ่ได้เก็บใช่
บอครับเพิ่งลงมาใส่
อ๋อใส่
โอ้โทรศัพท์รถน้ำเลยมาใครเลย
ใส่ทิ้งใส่ทิ้งไว้บ่
ครับ
อ๋อต้องใส่ทิ้งไว้นะครับ ใส่ทิ้งไว้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่อยมากู้หรือว่ายังไง
มื้ออื่นแล้วครับคอยมากู้บางคนก็ทุ่มหนึ่งนี่เขากันมากู้แล้ว
อ๋อใส่ อ๋อก็คือเราใส่ทิ้งไว้เนาะ อันนี้ก็กำลังใส่มานะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆก่อนอันนี้ก็คือ ใส่ลักษณะนี้อันนี้เขาเอื้นมองเนาะ
ครับมองครับ
อ๋ออันนี้ตามันโอ้โอเคอยู่นะตามัน
อันนี้ประมาณสี่เซนครึ่ง
ตามันนั้นเนาะอืมอันนี้ยาวกี่เมตรมองที่ใส่นะ
ครับงานมันครับ โอ้
ถึงสิบยี่สิบเมตรป่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณยี่สิบเมตรนะ
ประมาณสิบห้ายี่สิบเมตร
สิบห้าเมตรยี่สิบเมตรแล้วก็ใส่แนวทางน้ำเลยเนาะ
ครับใส่รองน้ำครับ
อ๋ออ๋อใส่รองน้ำอย่างนี้ใส่แนวนอน
ครับถ้าเกิดใส่ขวางมันสิติดเหอะติดที่หญ้าเหมือน
อ๋อใส่ อ๋อครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน โอ้สุดยอดเลย แล้วเรากำลังเดินไปนะครับข้างล่างนั่นน่ะ ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นะอันตรายอยู่นะครับเนี่ย ก็ถือว่าถ้าไม่ นี่ก็ห้ามลงมาเด็ดขาดเลยนะครับ ดูครับ สุดยอดเลย ข้างหน้าเราก็ กำลังลง ลงมองนะครับลงมองลงมองหาปลาอยู่ ลมก็เย็นดีนะครับลมก็เย็นดีมากเลย สุดยอดเลย โอ้ มุดลงไปแล้วครับเฮ้ยมุดลงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย มุดลงไปแล้วเว้ย โอ้ หายไปแล้วครับหายไปแล้วอ้าวหายไปไหนล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายไปแล้วโอ้นี่ไงขึ้นมาแล้ว โอ้สุดยอดเลยลึกบ่ ลึกบ่ ลึกบ่เนี่ย ลึกวะ อ๋อยืนได้อยู่เนาะระดับนี้ ก็ระดับเพียงคอนะครับระดับนี้นะระดับนี้นะครับระดับนี้นะ เมื่อกี้นี่ก็ถือว่าไม่ลึกระดับนี้ป่ะอ๋อระดับระดับคอ ระดับคอเรานะครับนะ ถือว่ายังไม่ลึกแต่ว่า หลายเดือนก่อนนะครับมีเด็กมาตกตรงนี้แหละเสียชีวิตตรงนี้แหละครับนะเด็กเด็กต้องระวังนะแต่ถ้า ผู้ใหญ่ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพิ่งลงบ่ครับ
ฮะ
เพิ่งลงบ่ไอ้มองน่ะ
อ่า
อ๋อมาเก็บตอนไหน
ฮะ
เก็บตอนไหนมองน่ะ
อะไรนะ
เก็บตอนไหน จะ
ตอนเช้า
อ๋อตอนเช้าเนาะอ่านี่คือตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้านั่นแหละ โอ้เสียดายนะไม่ได้มาดูตอนเก็บ
นะ
เสียดายไม่ได้มาดูตอนเก็บ
ครับ
อืม
เก็บตอนเช้านะครับ
เอา เมนบ่ครับ โอ้สุดยอดเลย อ้าวแล้วมันบ่มันบ่ลอยหนีบ่
เขาเสียงคือกัน
เมนบ่เอาหินมัดไว้บ่
ไม่เอา หินเต็งครับ
เอาหินเต็งเต็งเต็งตัวใดมันไว้ครับเต็งเต็ง
เต็งหินหน้าส้นมัน
บ่ได้ปักเสาเนาะไม่ได้ปักเสาใช่อ๋อแม่นเนาะนะปักบ่ได้
ฝากบ่ได้ฝากบ่ได้
เออแล้วมันจะบ่พัดแบบมันเป็นน้ำไหลแล้วมันจะเห็นใส่มันจะได้ตั้งอยู่เนี่ย
แต่คุณ
แม่นบ่
มันก็พัดธรรมดาครับ
เออ
มันมันมีลูกมันดังผิว
อ๋อด่างปิวด่างแบบผิวไปเลยเนาะ
ครับเออ
อืม
ถ้าดังมีลูกยังใจยังดีนะงามดีครับ
แม่นบ่ครับเออ อันนี้ด่างปิวข้างล่างก็ไม่มีไม่มีแหเนาะไม่มีไอเม็ดอะไรเนาะ
อืม
บ่มีไอเม็ดลูกเนาะลูกลูกพวง
แต่เช้านะครับ เขาไปแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับผม อันนี้ก็ตอนเช้าเดี๋ยวเขาจะมาเก็บ ฮะ
เป็น ร้านเลย
โบดาโบดาใส่ได้ตรงนี้ใส่ เข้ามาใส่ได้หาปลาได้ตรงนี้นะครับ เป็นแหล่งหาปลาแหล่งอะไรตลอด นี่เดินขึ้นนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กัน เรามาดูไอ้ตรงที่เขา หาปลากันนะครับตรงนี้เขานั่งกินเบียร์กันอยู่ ตรงด้านนี้นะเขากินเบียร์กันอยู่นะ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกัน โอ้ แสดงว่าเบ็ดก็ไม่ได้ เบ็ดก็ขึ้นแล้วปลาก็ไม่ได้ ได้บ่ปลานะโอ้หลบรถ ตกใจเกือบถูกรถชน ได้บ่ปลานะ จับแล้วบ่ ไปลากแถวได้
ลงไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อกำลังเลาะไปเดี๋ยวเราไปดูก่อน เราไปดูกัน หาปลากันอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปทางลัด ไปเส้นใหม่ละตรงนี้นะครับ โอ้ป่าเขาลำเนาไพรจริงๆบุกเข้ามา กว่าจะมาถึงนี่ก็จักรยานนี่ลุยมากเลยนะ จักรยานในไฟฟ้าผมเนี่ย เออแบตก็มันก็ยังสี่ขีดอยู่นะครับ ขับมาจากบ้านไม่รู้กี่กิโลเนี่ย แถมลงขึ้นเขาลงห้วยอีกนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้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  สุดยอดเลย อืมบุกป่าฝ่าดงไปแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นน้ำต้นน้ำของวังสะพุงนะครับ โอ้ตรงนี้ โอ้ตรงนั้นก็ตกปลาอยู่